สวัสดี ในความต่างทางความคิดพินิจผล มันคือสิทธิ์แต่ละคนวินิจฉัย ต่างต่างหมุดทางความคิดติดคาใจ ความคิดใครเชื่ออะไรไม่เกี่ยวกัน เปิดใจกว้าง มองกลางกลางให้ช่างเขา เอาแต่เรื่องของตัวเราเอาให้มั่น เรื่องอื่นๆจะอย่างไรให้ช่างมัน อย่าให้ค่าความสำคัญจนเกินไป อย่าแบกทุกข์ แบกโศกสิ่งมัวหมอง เอาทุกเรื่องมาครอบครองสมควรไหม แล้วจะได้พบสุขสันต์กันอย่างไร เมื่อแบกรับสิ่งกวนใจไม่ปล่อยวาง อุปมาเป็นคนเดินถือตะกร้า เดินก้มหน้าเก็บกรวดหินที่เกลื่อนขวาง ถ้าเก็บมากก็ยิ่งหนักหากไม่วาง คงเดินได้ไม่สุดทางเพราะหนักเกิน เข้าทำงานถ้าช่วยได้ขอให้ช่วย ช่วยไม่ได้ให้อำนวยช่วยสรรเสริญ ถ้าไม่ช่วยขอให้เฉยอย่าก้ำเกิน ใครยังไงให้ดำเนินตามพอใจ อย่าหลงติดกับกระแสแห่ตามเขา ให้มองดูให้หันมองตัวเราเห็นเงาไหม ให้ลองถามถึงความต่างคิดอย่างไร ให้ถามใจว่าใดควรใดไม่ควรครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ สวัสดีวันศุกร์ ขอบารมีเจดีย์ซาวปกป้องคุ้มครอง เหนื่อยบ้างทุกบ้างอย่าไปเศร้า คนลำบากกว่าเรามีอีกแยะนะครับ